นอกจากกิจกรรมในเมืองไทยครับพี่เบิ้ม
ครับ
ไปดูภาพบรรยากาศกิจกรรมที่สวิตเซอร์แลนด์
ต่างประเทศ
ต่างประเทศอาจารย์ Somkiat Onwimon นะครับดร.สมเกียรติล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊กงานที่จัดโดยคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ย
ฮะ แม้พี่ก็เข้าใจว่ารองสันติสุขไปเอง
ไม่ได้ไปครับ
ไม่เห็นชวนกัน
อาจารย์สมเกียรติท่านโพสต์เฟซบุ๊กไม่ต้องไปเองก็ได้ฮะยุคนี้ไปเกี่ยวของอาจารย์สมเกียรติมาขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยอัพเฟซบุ๊กแล้วก็มีภาพเดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศนะครับที่เมือง
ฮะ
Lausanne ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
เมืองนี้นี่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรียกว่าไปประทับอยู่ที่นั่นเนี่ยโอ้หลายปีมากนะฮะ
ครับ อืม
เป็น ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของเคยเป็นที่ตั้งของวิลล่าวัฒนา ชานกรุง Lausanne นะครับ
ครับ
ในอดีตเนี่ยเป็นที่ประทับของสมเด็จย่า พระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลเมื่อครั้งพระเยาว์
ครับ
เป็นเวลายาวนานกว่า18 ปีอันนี้ความรู้อาจารย์สมเกียรติกรุณาเล่าให้ฟังนะครับนี่แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างแดน
ครับ
ได้ร่วมกันนะครับต่างคนต่างเดินทางกันมาเองเลยแหละ
ฮะ
มารวมตัวกันที่นี่นะครับที่เมือง Lausanne แห่งนี้
ช่วงนี้อากาศกำลังดีสวิตฮะ
งานนี้มีเมื่อวันที่6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
โอ้คนเยอะมาก
ไปรวมกันเนี่ยฮะพี่เบิ้มแล้วก็จุดเทียนชัย
ครับ ฮะ นี่คนไทยทั้งหมดเหรอฮะ
คนไทยทั้งหมดฮะ
โอ้คนไทยอยู่สวิตนี่เยอะเหรอ
เป็นคนไทยที่เมืองอื่นๆด้วย
อืม
แล้วก็เดินทางมารวมตัวกันที่นี่
ฮะ
ในวันนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ
แล้วอาจารย์สมเกียรติก็เดินทางไปเจ๊ปองก็ไปด้วยงานนี้เจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์เราเนี่ยนะฮะไปด้วยนะครับแล้วในงานเนี่ยมีพี่โก้มิสเตอร์แซกแมน
อืม ฮะฮะ โอ้
ไปเป่าด้วยเป่าแซกโซโฟน
ครับ ฮะ
แล้วก็มีการร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศการร่วมกันร้องเพลงแล้วก็จุดเทียนนะครับเดี๋ยวลองเชิญชมครับ
ครับ
โอ้เป็นยังไงครับพี่เบิ้ม ขนลุกอะฮะ หัวจิตหัวใจของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ ถิ่นแคว้นไหน
ครับ
หัวใจก็คือหนึ่งเดียวก็คือล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือเห็นแล้วแบบสุดที่จะบรรยายนะฮะในภาษาข่าวเนี่ยก็บอกว่าดูแค่ภาพ
ครับ
ไม่ต้องบรรยาย
นี่แค่บางส่วนบางตอนนะครับแล้วก็ทั่วโลกอะฮะ
ฮะ ครับ
หลายเมืองเลยก็มีกิจกรรมแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงในประเทศไทยเรานะครับทุกจังหวัด
ครับ ฮะ
บางคนขึ้นไปภูกระดึงยังไปจุดเทียนกันอยู่เลย มีบรรยากาศมีภาพนะครับ
วัน
ทิ้งท้าย
ที่ 5ฮะ พี่ผ่านไปแถวธนิยะ
ครับ
นะฮะ ไม่ได้ไปนาน ปรากฏว่า ตกเย็นๆนะฮะก็จะมีร้านค้าร้านอะไรเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็มันก็จะต่อเนื่องแถวพัดพงแถวอะไรเงี้ยนะฮะปรากฏว่า เด็กทั้งเข็นรถมาขายของขายอะไรเนี่ยนะฮะทั้งเรียกคนเข้าร้าน
ครับ
สวมเสื้อเหลืองกันหมดเลย
อืม ฮะ
แถวธนิยะฮะคือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ
ครับ
เพราะว่าคนเข็นของขายคน
อืม
เด็กเรียกคนเข้าร้านอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
นัดกันสวมเสื้อเหลืองแล้วเป็นเสื้อเหลืองที่ไม่ใช่ร้านซื้อให้นะฮะ
ฮะ
หาซื้อมาใส่เองนะฮะแต่ละลายแต่ละอะไรแตกต่างกันไป
ครับ
ถ้าร้านซื้อให้ก็ต้องเป็นแบบเดียวกันนี่คือเป็นปีที่คนไทยพร้อมใจในการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างพร้อมเพรียงกันเลย
ฮะ แล้วพูดก็พูดนะฮะก็คือหลายคนในโพสต์ Facebook เนี่ยก็คือพูดคล้ายๆกันนะว่าปีนี้เนี่ย งานก็ดีบรรยากาศก็ดีคือยิ่งใหญ่สมพระเกียรติแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขมาก
ฮะ ครับ
การประดับไฟการจุดพลุบรรยากาศของงานที่ท้องสนามหลวง
ฮะ
คืองดงามมากอ่ะเป็นค่ำคืนซึ่งตราตรึงหัวใจมาก
ครับ ฮะ
ใครที่ได้ออกไปเดินใครที่ได้ออกไปชมเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหมีความสุขเหลือเกินปีนี้
ครับ ใช่ฮะ
แล้วบรรยากาศงดงามตรึงใจเหลือเกิน
แล้ว ในคำถวายราชสดุดี ตอนกลางคืนที่สนามหลวงโดยพลเอกประยุทธ์นะฮะก็จะมีเรื่องของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าที่จะมีความจงรักภักดีมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะฮะคือบรรยากาศแบบนี้ มันทำให้การถวายพระพรเนี่ยทุกคนแล้วก็มีความสุขเพราะว่าความขัดแย้งเนี่ย
ครับ
คือมันไม่มีความขัดแย้งมันไม่มีปัญหาการเมือง
ครับ
มันไม่มีฝักไม่มีฝ่ายแล้วไงฮะ
ฮะ
ในภาวะที่ทุกคนนี่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อถวายพระพรให้กับในหลวงบรรยากาศปีนี้มันจึงแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา
ครับ มันจึงมันเหลืออยู่กลุ่มเล็กๆอ่ะพูดตรงๆมันก็มีอยู่ใน Facebook ที่พิมพ์ที่เขียน เสื้อดงเสื้อดำอะไรเงี้ย
อันนั้นก็ต้องมองข้ามมันไป
แล้วก็เอามาโยงกับเรื่องโอ้โหจะไม่ร่วมฉลองตราบใดที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่นี่แล้ว
นะฮะ
คือป่วยอ่ะผมว่านะป่วย คนเหล่านี้ป่วยพูดตรง
พี่ก็บอกว่าพวกนี้ปล่อยไปอีกไม่นานมันก็ตายนะฮะ
ครับแล้วก็ไม่รู้กาลเทศะคือเพื่ออะไรอ่ะผมถามเพื่ออะไร คนอื่นเขากำลังมีความสุขกัน
ใช่
แล้วก็มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องสถาบันหลักของประเทศ
ถูกต้องฮะ
แต่ออกมาเพื่อทำลายบรรยากาศเท่เหรอหรือยังไงบางคนเป็นระดับอาจารย์นะเป็นอาจารย์อยู่จุฬาอะไรเงี้ย
จะบอกว่าไม่มีการศึกษาก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อีกอันหนึ่งที่ถ้ามีการศึกษาเนี่ยอีกอันหนึ่งน่าจะใช่นะฮะคือพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อืม ครับแต่ก็เป็นคนกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวไงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแต่ที่น่ารู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีก็คือว่าก็คนกลุ่มนี้แหละที่เคยปลุกระดมก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองคนกลุ่มนี้แหละเคยปลุกปั่นก่อให้เกิดความแตกแยก
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ฮะ
พอถึงเวลาที่คนไทยร่วมจิตร่วมใจกันคนกลุ่มนี้ไอ้คนกลุ่มเดิมเนี่ยก็ออกมาเพื่อทำลายบรรยากาศอีก
ฮะ
แล้วผมก็สงสัยว่าแล้วประชาชนเนี่ยจะไปเชื่อคนกลุ่มนี้ต่อไปทำไมมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าจุดยืนของเขาเนี่ยมันไม่อยู่กับผลประโยชน์ของส่วนรวมของบ้านเมืองอะ
ฮะ
ถูกไหมฮะ
ปล่อยมันไป
ก็หวังว่าจะเป็น
ฮะ
โอกาสที่เราจะได้รวมจิตรวมใจกัน
ใช่ ครับ
และบรรยากาศร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยจะต่อเนื่องไปถึงการปฏิรูปประเทศต่อไปด้วยผลักดันประเทศไทยของเราให้พ้นจากหล่ม
ฮะ ครับ
แล้วบ้านเมืองเราจะได้เจริญรุ่งเรืองสถาพรต่อไป
ฮะคนพวกนี้คนส่วนน้อยเนี่ยนะหยิบมือเดียวเนี่ยนะฟ้าดินจะลงโทษ
ครับ
นะฮะอนาคตมันจะตกนรกบกไหมอันนี้ไม่ได้แช่งนะฮะแต่ว่าแช่งจริงๆ
ครับ